กำลังมาครับขบวนรถธรรมดาที่สองศูนย์สอง พิษณุโลกกรุงเทพหัวลำโพงเข้าออกในชานชาลาที่สองสถานี ชุมทางบางซื่อครับ อัลสตอมหมายเลขอะไรเอ่ย โไฟขาวเว้ยครับ สี่หนึ่งสามแปดครับ จำได้
ขอทราบผู้โดยสารชุมทางบางซื่อ ที่สองที่จะรับแต่การจะถึงลงมาแล้วแต่จะได้จะเพื่อค่ะ ขบวนผู้จอดเมื่อในสองขบวนรถธรรมดา สองศูนย์สองเดินทางส่งผู้โดยสารจากสถานีวัดพาพิษณุโลกปลายทางสถานีกรุงเทพ
ดอกคำครับ
ออกจากสถานีชุมทาง
ใส่ไปแก้หิวค่ะ มีช็อกโกแลตมีหมูหยองมี มีช็อกโกแลตมีหมูหยองมีแยม
ออกแล้วขบวนรถธรรมดาที่สองศูนย์สองพิษณุโลกกรุงเทพหัวลำโพงครับ ออกจากสถานี ชุมทางบางซื่อแล้วอีกทีหนึ่งสถานี สามแพงถึงวันทาง สถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ ก็ผมซื้อเอจองตัวนั่งไอ้รถด่วนเจ็ดสิบห้าเนี่ยก็นั่งสามสามแล้วยี่สิบบาทครับแต่จอง แค่สองวันครับ วันนี้จองไม่ได้ครับ ก็ จองเดินทางวันที่ยี่สิบหกครับนั่ง เอ นั่งไอ้รถเอรถด่วน ดีเซลรางที่เจ็ดสิบห้าครับ เดี๋ยวเราเก็บเงินเยอะก่อน ถ้านั่งรถด่วน ถ้านั่งรถด่วนรถด่วนพิเศษก็ได้ครับ นั่งรถด่วนที่เจ็ดสิบห้าหรือนั่งรถด่วน ที่เจ็ดครับ ต้องรอเก็บตังค์เยอะก่อนครับ